วันที่ 11 ตุลาคม 2566 ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นางนันทภัส แก้วดอนไพร ผู้อำนวยการกองคลัง รักษาราชการแทน ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการยกระดับเมืองและท้องถิ่นไทยให้เป็นเมืองอัจฉริยะ Smart City ด้วยแพลตฟอร์มดิจิทัลข้อมูลเมือง โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม และได้รับเกียรติจาก ดร.จักรพันธ์ จุลโพ พร้อมด้วยทีมบริษัท เบดร็อคอนาไลติกส์ จำกัด บรรยายเพื่อเตรียมความพร้อมบุคลากร เพื่อสร้างองค์กรอัจฉริยะ เพื่อสร้างความเข้าใจในการพัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัลข้อมูลเมือง และสาธิตแพลตฟอร์มดิจิทัลข้อมูลเมือง ณ ห้องประชุมชั้น 3 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี